เฮ้ยวันนี้เหนื่อยจริงเลยอ่ะต้องไปหาอะไรกินหน่อยซะแล้ว ต้องมาอะไรอ่ะ ดูป้ายดิ ชอบเบอร์ เอ้าสวัสดีลุงลุงมาจากไหนครับเนี่ย สวัสดีลุงสวัสดีลุง สวัสดีสวัสดี อ่าลุงขายอะไรบ้างครับเนี่ย ลุงขายอะไรบ้างครับเนี่ย อืมอ๋อครับถ้างั้นผมขอเนื้อสามชิ้นนะครับ เร็วๆด้วยครับหิวจะตายแล้วครับ อืมเอาแป๊บนึงเนื้ออยู่ไหน อืม เอ้าคุณ อืม คุณให้ชิ้นมาทำไมครับเนี่ยเอากลับคืนไปครับ เอ้าไม่ครับ แต่ผมจะเอาสามชิ้นนะครับลุง ผมจะเอาสามชิ้น เอา แต่ผมจะเอาสามชิ้น เอา ทำไมล่ะลุง ทำไมลุงผมไม่เข้าใจ กวนตีนฟาด น้อยเคลียร์หน่อย ยาน้อยตอนฟ้า ยาชาวร็อก เพราะกูรัก เพราะกูรัก ชาวร็อกชาวร็อกชาวร็อก